เดี๋ยววันนี้นะเอ่อจากที่เราคุยกับลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวมีปรับแก้นิดนึงดีไซน์นะ
ค่ะ
คือตามที่เราคุยกันเนี่ยพี่อยากจะให้เราปรับ งานดีไซน์เนี่ยออกไปใน เอ่อโทนของต้องคำนึงถึง wellnessdesign ด้วยโอเคไหม
โอเค
ทีนี้เดี๋ยวตรงตรงบริเวณทางเข้าเนี่ยพี่คิดว่า อยากจะให้เราปรับตรงนี้พี่ขึ้นโครงมาให้ละ อันนี้โอเคไหม คือ เราเดินเข้ามาปั๊บเนี่ยเราจะมีที่นั่งใช่ไหม
ค่ะ
ตรงฝ้าข้างบนเนี่ยพี่อยากจะให้ความรู้สึกเนี่ยมันกดต่ำลงนิดนึงครึ่งของเดิมเรากดต่ำไปแล้วแต่แค่สิบเซนเอง
ใช่ค่ะ
สิบเซนเนี่ยมันไม่พอซ่อนไฟ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ต่ำลงมาเยอะหน่อยได้เพราะว่ามันเป็นโฟเย่นะแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าคือความรู้สึกเวลาที่เรา เดินเข้าประตูมาเนี่ย แล้วเวลาที่เรามันเตี้ยๆเนี่ยแล้วเวลาหลุดหลุดจากความรู้สึกที่มันเตี้ยไปที่สูงเนี่ยความรู้สึกมันจะสูงขึ้นทันที อันเนี้ย พอนึกภาพออกไหม
นึกภาพออกค่ะ
เพราะฉะนั้นตรง foyer เราก็ทำเตี้ยได้ให้มันเกิดความรู้สึกที่มันเป็น แคบนิดนึงอ่า แต่ว่าให้มันดู welcome ดูเชื้อเชิญด้วยตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะ อันนี้พี่ทำสเกลมาให้เรียบร้อยแล้วพี่อยากจะให้เรา ไปจัด prop วางของตามที่คราวที่แล้วทำมานะ
ได้ค่ะ
ทีนี้ตรงเนี้ยวิธีทำเนี่ย สังเกตไหมสันตรงเนี้ยอันเนี้ยคือไม่ใช่ตู้นะแต่ว่ามันคือครีบผนัง